สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sensei Gokko หรือว่าเล่นเป็นครูนะคะ วันนี้เราก็จะมานั่งชวนคุยแบบสบายๆค่ะ เราจะเล่าถึงนิยายเรื่องหนึ่งที่เป็นผลงานของเราให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเส้นทางของมันเนี่ยมันเกิดจากความล้มเหลวแบบทำให้เราไปอยู่จุดที่รู้สึกว่าแบบตกต่ำที่สุดในชีวิตนักเขียนนะคะ จนวันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยนิยายเรื่องเนี้ยพาเราขึ้นไปสู่จุดที่เราคิดว่ามันสูงที่สุดของเราณตอนนี้เลย นิยายเรื่องนี้ชื่อว่าป๊ะป๋าสายรุกคิดว่าถ้าติดตามเราอ่ะก็น่าจะเคยได้ยินชื่อนิยายเรื่องนี้บ้างเนาะก็คือล่าสุดป๊ะป๋าสายรุกเนี่ยได้ทำเป็นเว็บตูนค่ะ ซึ่งเราก็เลยอยากจะมาเล่าประวัติศาสตร์ของป๊ะป๋าสายรุกว่ามันมีความเป็นมายังไงกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องป๊ะป๋าสายรุกเนี่ยมันเป็นนิยายที่เราพยายามส่งสำนักพิมพ์มาตั้งแต่ประมาณปี 2012 ในยุคนั้นอ่ะไอ้นิยายทำมือเนี่ยเป็นอะไรที่ยังไม่บูมเนาะตัวเราเองก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบนิยายมันสามารถทำมือเองได้นะทำขายเองได้นะอันนี้คือเราไม่รู้เรื่องเลยเราคิดว่าการที่นิยายจะเป็นหนังสือได้เนี่ยเราจะต้องส่งเข้าสำนักพิมพ์แล้วก็ต้องผ่านการพิจารณาเท่านั้นเราก็เลยพยายามแบบเขียนแก้แล้วก็ส่งสำนักพิมพ์ค่ะเราโดนปฏิเสธต้นฉบับป๊ะป๋าสายรุกเนี่ยน่าจะ 5-7 ครั้งเราไม่แน่ใจซึ่งแต่ละครั้งที่เราโดนปฏิเสธเนี่ยมันไม่ใช่การแบบแก้นิดๆหน่อยๆนะส่งครั้งแรกอ่านคอมเมนต์ปุ๊บโอเคเราโละพล็อตเก่าทิ้งไปเลยแล้วก็มาเขียนพล็อตใหม่ก็คือเขียนใหม่ประมาณ 90% ของเนื้อเรื่องใช่เขียนใหม่เลยเขียนใหม่เสร็จแล้วเราก็ส่งเข้าไปใหม่ส่งเข้าไปเสร็จเขาก็บอกว่ามันไม่ดีจุดไหนจุดไหนจุดไหนเราก็โอเคยังไม่ยอมแพ้เอาคอมเมนต์ของบก.เนี่ยมาแก้รอบ2นี่ก็แก้เยอะเหมือนกันก็ส่งเข้าไปเสร็จไม่ผ่านอีกก็เอากลับมาแก้ใหม่ตามคอมเมนต์บก.อ่านนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็สุดท้ายส่งไปใหม่ก็ยังไม่ผ่านแล้วก็มันก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยหลายๆรอบจนมันผ่านไป2ปีได้มั้งที่เราพยายามแก้กับนิยายเรื่องนี้จนเราคิดว่าเอ้ยพอแล้วล่ะเราคงแบบไม่ได้จริงๆอะกับเรื่องนี้โอเคพักละป๊ะป๋าสายรุ้งไม่ทำต่อแล้วแล้วพอเราไปเขียนเรื่องอื่นถัดจากป๊ะป๋าสายรุ้งมาอีกเรื่องนึงอะค่ะแล้วพอเขียนเสร็จส่งไปอีกก็ไม่ผ่านอีกทีเนี้ยเราก็เลยบอกตัวเองว่าบางทีอะเราคงไม่เหมาะกับการเป็นนักเขียนแหละใช่แล้วหลังจากนั้นอะเราก็เลยตัดสินใจว่าพอแล้วเลิกเขียนนิยายดีกว่าแล้วเราเลิกแบบเลิกจริงๆไม่ใช่แค่เลิกเขียนนะเราเลิกอ่านด้วยแล้วเวลาที่เราเดินเข้าไปร้านหนังสือเนี่ยไอ้พวกหนังสือนิยายเราไม่เดินเฉียดเข้าไปใกล้เลยนะมันเหมือนแบบมันเป็นปมในใจอะแล้วเราก็ไม่ยุ่งกับวงการหนังสือนิยายเลย5ปีจุดเปลี่ยนก็คือตอนที่เราไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพล็อตนิยายเข้ามาในหัวเราอยากเขียนนิยายอีกแล้วอะเราก็เลยแบบอ่ะโอเคลองดูอีกสักตั้งเราก็เลยกลับมาเขียนค่ะตอนนั้นเขียนเรื่อง Flower and Autumn ขึ้นมาก่อนแล้วก็ปรากฏว่านิยายเรื่องนั้นอะผ่านการพิจารณาจากสำนักพิมพ์ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอะหันมาเขียนนิยายอีกครั้งหนึ่งแล้วพอเขียน Flower and Autumn เสร็จแล้วเราก็ยังผัดไปเขียนเรื่องอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรายังไม่ได้นึกถึงป๊ะป๋าสายรุกเลยเพราะว่ามันเป็นนิยายที่มันไม่มีคุณภาพอะเนาะก็เลยคิดว่ามันคงยากในการจะเอามาเขียนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยไปเขียนเรื่องอื่นก่อน แต่ทีเนี้ยพอเขียนเรื่องอื่นไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะ ก็เราเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างจากเรื่อง Six Day No Sex นะคะ จากจุดนั้นมาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยบางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะที่เราจะแบบแก้ไขปมในใจของตัวเองอะค่ะ ก็เลยเอาเรื่องป๊ะป๋าสายรุกอะเอามาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพอเอามาทำใหม่ครั้งเนี้ยเขียนใหม่หมดเลยหมดเลยจริงๆ คือเราเก็บไว้แค่ตัวพล็อตหลักที่ว่าพระเอกอะเป็นป๊ะป๋าของนักเรียนในห้องนางเอก ส่วนนางเอกก็คือเป็นครูประจำเป็นเหมือนครูผู้ช่วยค่ะ ยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็มาทำงานพาร์ทไทม์ที่โรงเรียนอนุบาล แล้วสองคนนี้ก็คือเป็นแฟนเก่ากัน อันนี้คือพล็อตหลักๆของเรื่องที่เราเก็บไว้แล้วเราก็เริ่มเขียนแบบลำดับเนื้อเรื่อง เขียนปมของตัวละคร การคลายปมทุกอย่างอะเราเขียนใหม่หมดเลยค่ะ จนวันที่ได้ on air ก็คือได้ไปลงกับที่แพลตฟอร์ม webtoon แล้วปรากฏว่า มันใช้ได้เหมือนกันนะ แบบมีคนติดตามค่อนข้างเยอะเลย ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งในชีวิต แต่คือถ้าหากว่าย้อนไปถึงต้นฉบับตัวแรกเริ่มเนี่ย ถามว่าตอนนั้นน่ะที่บก.เขาไม่ให้ผ่านอ่ะ มันสมเหตุสมผลไหม มันสมเหตุสมผลนะ เพราะว่าตัวเราที่เอาต้นฉบับเก่าตัวนั้นน่ะมาลองอ่านดู เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ไม่ได้ ความสนุก ความน่าติดตามอ่ะ มันยังไม่พอจริงๆ สมัย 10 ปีที่แล้วอ่ะถามว่าไอ้ที่ร้องไห้หนักมากๆในทุกครั้งที่ได้อีเมลตอบกลับมาว่าต้นฉบับไม่ผ่านค่ะ ต้นฉบับไม่ผ่านค่ะ เสียใจ เสียใจแบบเสียใจมากว่าแบบทำไมเรามันห่วยขนาดนั้นเลยอ๋อแต่ว่าวันนี้มันคือความเข้าใจละว่าทำไมถึงไม่ผ่าน ตอนนั้นน่ะเราเด็กมากเลย แล้วประสบการณ์ชีวิตอะไรต่างๆ มันค่อนข้างน้อยทำให้มองอะไรไม่ค่อยขาดอะค่ะ แล้วก็เขียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเขียน แต่ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่คนอ่านเขาอยากอ่าน คือปัจจุบันเราปรับการเขียนค่ะ เราพยายามคิดว่าคนอ่านเขาอยากอ่านอะไร อยากอ่านฉากแบบไหน ฉากแบบไหนถึงจะทำให้เขาอะติดตามผลงานของเรา พอเราปรับตัวมาเขียนในคอนเซปต์แบบเนี้ยก็กลายเป็นว่ามันเริ่มเรียกว่าอะไรอะจะเรียกว่า mass ก็ไม่รู้จะใช้คำนี้ได้หรือเปล่าแต่สำหรับเราถือว่ามันเป็นเกณฑ์ที่แบบโอเคมากๆ จนนั่นแหละค่ะได้รับการติดต่อมาว่าทางเว็บตูนอะสนใจจะดัดแปลงเรื่องนี้มาเป็นในรูปแบบเว็บตูน มันก็ถือเป็นความสำเร็จในก้าวที่แบบว่าโหมากๆเลยอะมันจะมีนักเขียนสักกี่คนอะที่ได้แบบนิยายของเราอะได้ไปทำเป็นเว็บตูนอะนึกออกปะมันก็เลยแบบดีใจมากแล้วคือความฝันตั้งแต่เด็กของเราอะก็คืออยากเป็นนักเขียนการ์ตูนด้วย แต่ว่าเราอะวาดรูปสเกลที่มันใหญ่มากๆไม่ได้ อย่างเราเนี่ยจะวาดหัวคนได้วาดหน้าคนได้ แต่เราวาด body ไม่ได้ แล้วมืออะเราวาดมือคนไม่ได้มันออกมาเป็นกล้วย ถึงวันนี้เราจะไม่ใช่คนวาดด้วยตัวเองอะแต่เนื้อเรื่องที่เราเขียนไว้กับตัวละครที่เราสร้างมันขึ้นมา เราได้เห็นมันเป็นรูปแบบการ์ตูนแล้วอะแถมเป็นการ์ตูนสีด้วยอะชื่นใจมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าหน้าที่ของเราให้ฟังอีกหน่อยแล้วกันว่า ในการทำเว็บตูนเนี่ยหน้าที่ของเราสำหรับป๊ะป๋าสายรุกอะมีอะไรบ้างนะคะ งานแรกของเรานะคะก็คือทำ character ตัวละครก่อนค่ะ ต้องทำทุกตัวเลยค่ะอุปนิสัยเป็นยังไง ผมสีอะไรหน้าตายังไง รวมถึงจะต้องบอกส่วนสูงความต่างของส่วนสูงด้วยค่ะ เพราะว่าพอไปวาดเป็นการ์ตูนแล้วเนี่ยมันจะมีหลายซีนเนาะที่ต้องอาศัยส่วนสูงด้วย ก็อันนี้จะเป็นโทนสีผมสีตา แล้วก็โทนสีเสื้อผ้าที่นางเอกชอบนะคะ พระเอกสไตล์การแต่งตัวประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น brief ของตัวละครรองนะคะ เพื่อนนางเอกคนที่ 1 เพื่อนนางเอกคนที่ 2 เสร็จแล้วหน้าที่เราหลังจากนั้นก็คือเขียน brief แต่ละตอนค่ะ ในการ brief แต่ละตอนก็จะต้องแบ่งเป็นต้นเรื่องกลางเรื่องแล้วก็ปลายเรื่องค่ะ ช่วงต้นเรื่องเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ หรือว่ามีคำพูดสำคัญที่แบบขาดไม่ได้ก็จะโน้ตบอกนักวาดไว้ด้วยว่าอย่าลืมใส่ประโยคนี้นะ ประโยคนี้เป็นประโยคเด็ดนะ พอนักวาดเขาได้ brief ไปแล้วเขาก็จะเอามาวาดเป็นภาพร่างที่ยังไม่ลงสีก่อนค่ะ เราก็มีหน้าที่เช็คดูว่ามีอะไรต้องแก้ไขไหมมีคำพูดไหนที่อยากเปลี่ยนแปลงไหม แล้วจากนั้นก็ส่ง feedback ไปให้นักวาดค่ะ พอนักวาดลงสีแล้วเราก็จะต้องมาเช็คอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามีอะไรที่เราต้องการจะแก้ไขเพิ่มเติมอีกไหม ส่วนสุดท้ายในหน้าที่ของเราก็คือการทำ end credit ค่ะ เราจะแคปภาพจากในตอนนั้นมาแล้วก็เอามาใส่เนื้อเรื่องตลกๆไว้ปิดตอนค่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้
อยากจะบอกถึงทุกคนที่แบบวันนี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้มันยังล้มเหลวอยู่อะแต่ว่าวันหนึ่งอะมันอาจจะดีขึ้นมาก็ได้ ดีในแบบที่ว่าเราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจเนาะสำหรับใครที่วันนี้ยังล้มเหลวอยู่อะแต่ว่าถ้ายังสู้ไหวอะก็ลองสู้ต่อดูนะคะ มันก็อาจจะมีวันที่เป็นของเราก็ได้ วันนี้ขอจบคลิปเมาส์มอยเท่านี้ละกันนะคะ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณนักวาด ขอบคุณบก.ขอบคุณเว็บตูน ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนร่วมงาน จากนักอ่านทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบมันเหมือนแบบทุกคนอะต้องมีทุกคนต้องมีทุกองค์ประกอบตรงนี้จริงๆอะมันถึงได้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้อะค่ะ